ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาติดตามอีกหนึ่งวันครับผมกับงานปรับที่นะครับผม เนี่ยครับผม วันนี้มา5คันนะครับผม นี่ครับ มีแต่คูโบต้าครับผม นี่ครับ อีก ส่วนอีกคันนึงก็กำลัง รับจ็อบเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันใกล้ๆเลยนะครับผม นี่ครับผม มีแต่คูโบต้าครับผม อยู่ L4736 แล้วก็40นะครับผม เพิ่นก็ปรับได้หลายให้แล้วนะครับผมนี่ครับ ส่วนคันนั้นก็ กำลังไล่ระดับลงมานะครับผม พอดีมันเป็นที่สูงที่ต่ำนะครับผม ตัวนี้เพิ่น ปรับเบิกใหม่แล้วก็ แบ่งที่กันนะครับผม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งทาง เฮ็ดทางเลยนะครับผม นี่ครับผม ความสูงนะครับ โอ้ นี่ครับผมความสูง เพิ่นก็ปรับแล้วก็ ไถพร้อมเลยนะครับผม นี่ครับการเสริมคัน เอาเขตลักปูนนะครับเป็นแดนนะครับผม แจ๋ว นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ ทักทายครับผม สายอาชีพครับผม เห็นกันก็ทักกันได้ครับผม แล้วก็นี่นะครับผม อีกแปลงหนึ่งนะครับเพิ่นก็ เฮ็ดเป็นอีกแปลงหนึ่งแล้วก็ เสริมคันขึ้นนะครับ มื้อนี้น่าสิ แล้วนะครับผม มา5คันเลยครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้มา3คันนะครับผม ก็เหลือ หลายเติบครับผมแล้วมามื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงนะครับ ดินก็เลยอ่อนแล้วก็ซุ่ม เลยสบายเลยครับรถไถบ่มีควันครับ นี่ครับผม มีอยู่2คันนะครับผมลั่นทุ่งอยู่นี้ อีก3คันยังเดิมๆนะครับผม นี่ครับผม พื้นที่ก็ น่าจะบ่ต่ำกว่า 7-8 ไร่นะครับผม แล้วแจ๋ว นี่นะครับผมเพิ่นก็ ดันลงมาเทื่อละน้อยนะครับผมถ้า ดึงยาวไปฮอดพู้นมันก็ บ่อันนั้นนะครับผม นี่ครับ แปลงฝั่งทางนี้มันสูงนะครับผมเลยไล่ระดับลงไปพู้นนะครับผม มาเบิ่ง L36 เลยครับผม แถวบ้านผมก็ส่วนมากมีแต่คูโบต้านะครับผม หลายครับผม บ้านผมก็มีแต่คูโบต้า 10 กว่าคันแล้วครับอยู่บ้านก็ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ